สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ วันที่ 5 ธันวาคม 2566 ครับเวลาบ่าย 3 โมงเศษๆนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านในวันพ่อแห่งชาตินะครับ นำข่าวดีมาบอกครับ กระทรวงพม.หรือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เตรียมมอบ 11 ของขวัญปีใหม่ 2567 ให้พี่น้องประชาชนฟังรายละเอียดครับพม.มอบ 11 ของขวัญปีใหม่ยกระดับคุณภาพชีวิตรายละเอียดฟังครับ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2566 ที่โรงแรมณัฐพงษ์ แกรนด์ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่า กระทรวงพม.ได้จัดทำโครงการต่างๆเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ 2567 ให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายภายใต้แนวคิด คุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อทุกคนประกอบไปด้วยโครงการที่ 1 ครับ สำนักงานธนานุเคราะห์ ในวงเล็บสทค 44 สาขาทั่วประเทศจัดโครงการฟรีดอกเบี้ย สำหรับผู้ที่จำนำไม่เกิน 5,000 บาทแรกในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 อันนี้ก็คือ ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ใครไปจำนำกับโรงจำนำนะครับ จะไม่มีดอกเบี้ย สำหรับผู้ที่จำนำ ไม่เกิน 5,000 บาทแรกนะครับ โครงการที่ 2 ครับ จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ทางการเงินและอาชีพ 2,200 คนนะครับ โครงการที่ 3 ครับ เสริมทักษะทางอาชีพกว่า 20 หลักสูตร มุ่งเป้าฝึกอบรม 20,000 คนทั่วประเทศครับ โครงการที่ 4 เร่งรัดการลงทะเบียนหญิงตั้งครรภ์เพื่อรับสิทธิโครงการเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 389,727 คน โครงการที่ 5 พัฒนาต้นแบบสถานพัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศครับ โครงการที่ 6 ปรับสถานที่อยู่อาศัยเพื่อคนทุกวัย มีเด็กผู้สูงอายุคนพิการ 100,000 ครัวเรือนครับ โครงการที่ 7 สนับสนุนการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุผ่านกลไกศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ 9 จังหวัด 14 พื้นที่ โครงการที่ 8 โครงการสนับสนุนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ 1,107 ครอบครัว โครงการที่ 9 ตั้งศูนย์เร่งรัด จัดการสวัสดิภาพประชาชน ให้บริการ 24 ชั่วโมงในพื้นที่ 77 จังหวัดในพื้นที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศครับ โครงการที่ 10 มุ่งสร้างรายได้แก่สมาชิกนิคมสร้างตนเอง 43 แห่ง และราษฎรบนพื้นที่สูง 16 แห่งรวม 4,250 ครอบครัว และโครงการที่ 11 ครับ พัฒนาศักยภาพคนพิการส่งเสริม ครอบครัวอุปการะให้คนพิการที่ไม่มีผู้ดูแลในชุมชน 400 ครอบครัว และพัฒนาระบบบริการเบ็ดเสร็จในการออกบัตรประจำตัวคนพิการ รายใหม่ 50,000 คนครับ ทั้งหมดก็คือ 11 ของขวัญปีใหม่ ยกระดับคุณภาพชีวิตที่กระทรวงพม.จะมอบให้ประชาชน เป็นของขวัญปีใหม่ปี 2567 นะครับ รายละเอียดอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ข่าวไทยรัฐนะครับ เราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับ ในคลิปต่อๆไป จะพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารกระทรวงอื่นๆบ้างว่าจะมีของขวัญปีใหม่ ให้อะไรแก่ประชาชนในปี 2567 ครับ รอชมที่ช่องปอนด์ บ้านยูทูปนะครับ สวัสดีครับ